สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศของซุ้มเพชรโนนรังนะครับ เป็นซุ้มเล็กๆครับ แต่ว่ามีผลงานออกเรื่อยออกชนเรื่อยนะครับ ซุ้มนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลโนนรังอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ มาดูชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
ใหญ่ไปไหนหรอมึง
ยังไม่เยอะครับนี่ครับนี่คือเจ้าของซุ้มนะครับ
ใหญ่ไปถูกตัว
ท่านสหอมานะครับ เป็นเจ้าของซุ้ม ผู้ดูแลที่นี่นะครับ
ไปไกล
ไก่นมหลายตัวนี่ไก่นม
ไก่นุ่มไร ตัวนั้น
เยี่ยนี่เยี่ยเตะไปเยี่ยนี่
เนี่ยโอเคเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์นี้จะไปสนาม
เนี่ย
เนี่ย
ออกไปหาเขากินเขาปลา
หากินข้าวปลา
อ้อมัน
นี่ครับบรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ บรรยากาศ
ฮัลโหลครับ
ร่มรื่นพอสมควรนะครับ
ฮัลโหล
แต่ว่าพอพันตัวพอพันตัวเดียวไว้
แม่น
ไว้ตัวเดียวพุ่นน่ะ
นี่ไว้ตัวเดียวเป็นปอพัน
สองบักสองตาบ่
แม่นไว้สองตา
อีตัวเดียวบ่สองตา
จีตัวเดียวบอดสองตา
ตาเขาหมดเนื้อตาเขาน้ำ
ตาเขาเหมือนตาเขาเหมือนตาเขาปกติ พอพัน
นั่นบอกพ่อผสมทางสวนทางปลาตัวนี้
เตจีเพชรไฟ
ปลาเจ็ดไฟ ปลาโท
แล้วตั้งแต่
โอ้ปลากล้วยยังดีต้นไหม นี่กันนะ ส้มไก่นมอยืนนี่หลายตัวนี่ กล้วยปลากล้วย กล้วยมันบอกมันคือว่าจิกต้นกล้วยเจ้า
จิกอยู่
มันบอก
บางทีก็จิกจิกน้ำพวกต้นกล้วยต้นนี้หน่อย มันเป็นบรรยากาศที่ น่าผสมพันธุ์ไก่
เนี่ย ออกพันธุ์ทางนี้ว่ามีไก่นุ่ม บ่มีมันอยู่ในป่า
ป้าบอกว่าหรอก
โอ้ปลาเป็นตะปล่อยไก่ดีครับ
บอกมากห่อนป้าดิ
ห่อนอากาศห่อน เดี๋ยวโมนี่เราคม น้อยอยู่นี่ ไผ่ปลากล้วย บรรยากาศหมอปล่อยไก่ปล่อยไก่ ท่านพ่อพันธุ์ตัวนี้ ไก่นมโอ้ไก่นมตัวนี้งามเลย มีขอก ไก่ร่วม อ่านเส้นอย่างนั้นนี่
นี่แม่พวกตัวนี้ แม่หมดนี่
แม่พระหลักมัน
แม่พันธุ์แม่พันธุ์พันธุ์หลัก นั่นลูก ก็ล่ะหมูอีกสองตัวพวกมาหัน
อันหมูนี่ตัวคนละแม่
เหลืออยู่สามตัว คนละแม่
แม่ตายแล้ว
หมูนี่แม่ตายนี่ ลูกกำพร้าหมูนี่ลูกกำพร้า หนึ่งสองสามลูกกำพร้า หมูนี่มันยัง พอเดียว ใบสองตา
ไฟเดียวไฟเดียวสองตา
เออไฟเดียวสองตา ราคา8,000บ่ขาย
ลูกมันบ่ได้ตีหลายตัวหรือมั้
นะ
ลูกมันสิไปตี
ลูกมันเอาไปขายฮอดบางท่องมาแล้วไปกินบางท่องเขาซื้อเลยสองตัวตัวละ4,000
โอ้
บัตรบางท่อง แกนุ่ม
ปลา
ก็กันหอดปลานี่มันจิ น้ำเชื่อนไปหน่อย
ก็ได้คือเก่าล่ะว่าแต่มันเทิงมันจะมีลูก
มีอยู่
แม่นตายลูกกับเทิงไหนเก่าล่ะ
เสียบตัวไหนก็มีลูกตัวนั้น
นี่แหละครับบรรยากาศของซุ้มไก่บ้านๆวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ